ท่านี้นะคะ แล้วก็
อ่า
ปุ๊บ
อันนี้แหละเหมาะกับโค้ชทรายเลยตีเข่าตีเข่า
มาเลย อีผัวคุณมาเออ
อ้าวเร็ว
เออ
เฮ้ย
เอออีผัวคุณมา
ตอนนี้นะตั้งแต่ฉันด่าเธอเนี่ยนะยอดวิวขึ้นเลยนะ
เฮ้ย
อีผัว
เฮ้ย เฮ้ย
ตีเขามันเลย
ตีเข่าตีเข่าเนี่ยชอบ
ท่าแรกนะวอร์มก่อนหนึ
วอร์มก่อน่
ง แตะ
อ่ะ
ขึ้น
ปึ๊บ ไป
แตะ ขึ้น แตะอ่าพร้อมกันไหมคะพิมพ์มาแล้ว
อ้าวพร้อมมาเลย
พิมพ์มานะเดี๋ยวโค้ชไปอ่านคอมเมนต์นะคะหัวใจรัวๆมาเลย
โอ้โห หัวใจรัวมากหัวใจรัวมากค่ะทุกคน
มา
มา แล้ว
ลดพุงลดพุงต้องมานะ
วันนี้เราอยากได้พุงสวยๆใช่ไหม
อย่าลืมกดแชร์ไม่งั้นนะอ่ามาท่าที่สอง
อ่ะ ท่าที่สองเตรียมตัวนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราไปอย่างนี้อ่ะไปเลย
เท้าเอว
ปึ๊บ เท้าสะเอวนะอ่ะ
ยกค่ะ ทีละข้างค่ะ
โอ้ยดูสวยอ่ะ ดูสวยอ่ะ รู้สึกแบบเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะประสานงานกันดี
อ่า
มาเลยเราจะทำแบบนี้เลยนะคะทุกคนเตรียมตัวมาลดพุงกันปึ๊บ อีกสิบวิเร็ว
มา
สิบวิ
เก่งหน้าท้องด้วยนะคะ
ใช่ใครอยากมีหน้าท้องสวยๆอย่าลืมเกรงหน้าท้องนะจ๊ะ อ้าวมา อ้าว โอเคสลับไป
อ่า
เตรียมตัวนะคะทุกคน
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งนะมา
ข้างนะคะ
มา
อ้าวไป
มายก
ฮึบ
อ่าตามจังหวะเพลงหน่อย
ฮึบ
เร่ง speed หน่อยค่ะ
อ้าว
เร่ง speed หน่อยนะคะ
มาเลยมาเลย
มา มาค่ะ
ไหวไหมโค้ชทรายไหวไหม
สบาย
เออสบายโค้ชทรายบอกสบาย
ยกขึ้นเลยเร่ง speed อีกนิดนึงมา
ฮึบอ้าว
มา
สี่ สาม สอง หนึ่ง
ว้า
ศูนย์โอเค
วขอบคุณค่ะ
อ่ะต่อไปนะคะท่าต่อไปนะง่ายๆเลยนะคะ เราจะบิดไปแล้วก็แตะ บิด แตะแบบนี้นะคะอ้าวไป บิด แตะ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 อ้าว
นี่
ไป
แตะเลย
ปึ๊บ วิได้รู้สึกมีความได้เอวด้วย มีความได้เอว
ได้นะ ได้พุงได้เอวเลย
อ้าว สิบวิสุดท้าย
บิดไปเยอะๆเก่งหน้าท้องอย่าลืม
อึ๊บ อึ๊บ ชอบกดไลค์ให้กดแชร์ให้โค้ชด้วย
มีคนถามว่า
อ้าว
ใครมาออกกำลังกายโค้ชทรายอ่ะ
เพื่อนโค้ชเองโค้ชเก๋
เพื่อนเองอ้าวโค้ชเก๋เองค่ะโค้ชเก๋ชุบคิดฟิตมัมจ้าอ้าวอีกข้างหนึ่ง
อ่าอีกข้างหนึ่งนะคะ ข้างซ้าย
ไป ปึ๊บแตะ ปึ๊บ แตะวันนี้ไม่เห็นหน้าของสามี
บิดเร็วๆเลย
<laughs> ไม่เห็นหน้าสามีโค้ชทร นะคะเป็นหน้าเก๋แทน
บิดแรงๆ
อ้าว เอ๊บ
แตะ บิดแรงๆเก่งหน้าท้องนะคะสุดที่รักขามาแล้ว
เอ๊บ อ้าวมา
มาอีก ครั้งหนึ่งสุดท้ายแล้ว
อ้าว
ไป
โอเค
เย้ประสานมือกันดีมาก
อ่ะ ท่าต่อไปนะคะเป็นท่าไฮนีนะคะเดี๋ยวเราจะยกไป ยก ไปอย่างนี้ ฮึบ ฮึบ มา
มาได้ยินชัดเจนไหมคะพิมพ์มาเลยเดี๋ยวคนไปอ่านคอมเมนต์เรื่อยๆ
อ้าว ได้ยินไหม
มา
อ้าว บิด
ขวา
ซ้ายขวา
ขวา
ซ้ายไป
บิดแรงๆเลยใครบิดได้บิดเลย
เออ อ้าว ฮู้
วู้ อย่าลืมกดแชร์ให้นะ
เออกดแชร์หรือยังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกดให้
เปล่าเขาบอกเขาบอกแฟนเพจ
แฟนเพจที่น่ารักกดแชร์ให้หน่อยนะคะ
มีมีคนเดือดร้อนดูคน
วันนี้คุณได้ลดพุงนะอย่าลืม
อ้าวโอเค
ท่าต่อไปมือประสานอย่างนี้นะคะ
อ้าว
อ่า
ไป
มายก
อ่าอันนี้ได้ด้านข้างเนาะ
เอวด้านข้างนะใครมี
เขาเรียกอะไรนะเก็บห่วง
ใครมีเหนียงด้านข้างของเอว จัดนะคะ
ใครมีห่วงข้าง เฮ้อ
ใครไม่อยาก
อ้าว
ใครอยากห่วงหาย ใครอยากห่วงหายต้องเลยท่านี้นะ
ใครอยากห่วงหายหรือหายห่วง
อ่าอีกสองวิ
มา เฮ้บ
ไป
เฮ้บ เฮ้บ
ไป อ่า
อ้าวโอเคเดี๋ยวอีกข้างหนึ่ง
สลับข้างเดี๋ยวเอวไม่เท่ากันค่ะ
สลับข้าง เดี๋ยวจะสวยข้างเดียว อ้าวเตรียมตัว
มา
ไป วุ๊บ อุ้ยสวยอะ สวยอะทราย
<laughs>
มันพร้อมเพรียงมากพร้อมเพรียงมากนะคะเฮ้บ เฮ้บ ไป วันนี้เก๋มาเร็วนิดนึงนะคะปกติมาทุ่มครึ่ง วันนี้ขออนุญาตมาเร็วนิดนึง อ้าวอยากจะออกกำลังกายในสวนกับเขาบ้าง เฮ้บ เฮ้บ
มาแล้วมาแล้วใครพิมพ์มาเหนื่อยไหมใครทำตามพิมพ์มาหน่อยนะ
อ้าว ฮู้ อ้าว ไป อ่าพอตาโค้ชทรายแล้ว
โอเคถ้าอย่างนี้นะคะแตะเลย
ยกมือขึ้น
วู้ข้างขวาก่อนนะแตะเลย
ไป
รักษาศูนย์ให้ดีนะ
ถ้าเกิดสมมุติศูนย์ยังไม่ดีแนะนำให้จับอะไรไว้ก่อนอย่างหนึ่ง
อ่า
จับโต๊ะจับเก้าอี้ไว้ก่อนนะคะ
หรือทำช้าๆก่อน
อัพ ไป
อ่าขอบคุณหัวใจ รัวๆ
มา
กับไลค์กับ love นะคะ
แล้ว
ใครมาทำตามอยู่รายงานตัวมา
ไป
ไป
อ้าวโอเค
อ่า
มาอีกข้างหนึ่ง
อ้าว
อ่ะเตรียมตัวนะคะทุกคนอีกข้างหนึ่งนะ
ข้างหนึ่ง
มาเลยไป ฮู้ เอ๊บ อ้าว
เขา
อ้าว
กอดใครเครื่องใครเยอะนึกเลยข้างหน้าเป็นคนนั้นแล้วก็เตะอ้าว
เตะ
เตะเลยใส่เข้าไปใส่พลังเข้าไป
ไปอ้าว
เตะเลยค่ะ มา
เตะนี้จะโดนไหมอะ
ชู อีผัวมาเตะมันเตะมันเลยมันไม่อยู่เตะมันเลยค่ะ
อ้าวปุ๊บ
นึกว่าเป็นหน้าอีผัวเตะไปเลย
อ้าวอีกทีหนึ่งพอโอเค
อ่า
อ้าวเบรก
อ่าเบรกมาอ่านคอมเมนต์กันนิดนึงนะคะ
นี่นี่อ่ะ
อ่าโค้ชโค้ชเก๋
สวัสดีค่ะทุกทุกคนนะคะสวัสดีค่ะอ่ะ
อ่าคุณ
เป็นไงบ้าง
จุติมาบอกน่ารักทั้งคู่เล
ขอบคุณค่ะ
ย ขอบคุณเลยนะคะแล้วก็มาเพื่อนกันใช่เลยเราเป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ชัดเจนดีขอบคุณนะคะที่สำคัญนะคะโค้ชรอแชร์อยู่นะคะเออ
ใช่ อ๋อเขาบอกสัญญาณเราไม่ดี
เอาจริงเหรอ
ใช่พี่เช็ดหน้ากล้องยัง
จริง ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัดสัญญาณไวไฟก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะอ่า
อ้าวชิบหายไปเลย
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
อ้าวเอาใหม่ชัดยัง
ชัดยังชัดยังอีกมานิดนึง
อุ้ยเราเจอดูดขึ้นไปหมด
อ่าขอบคุณนะคะแชร์แล้วสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยอ่ะ
วู้
โค้ชเกอ่านก่อนอ่ะของโค้ชใจไม่มีละ
อ้าว มา ได้ยังคะตอนนี้
อ่ามาแล้วเราไปต่อ
เตรียมตัว
อ่ะฉัน
เดี๋ยวเตรียมตัวท่าต่อไป
ฉัน
อ่ะ
มาท่าอย่างนี้นะคะ
ไป
หนึ่ง สอง สาม
สี่
สี่
ไปเรื่อย
ห้า ไป
โอเคเอ๊บ เอ๊บ ลดพุงอ่ะ
ด้านข้างบ้างดิด้านข้าง
ลดพุง เออเออดีเว้ย
อ่าอย่างนี้
ต้องให้สั่งตลอดเนี่ยต้องตามมาด่าด้วยเนี่ย
เออ
อ่าเก๋ไปเปลี่ยนข้าง
ขนาด หน้าหน้าไม่มาก็ต้องเสียงต้องมา
เปลี่ยนข้างเปลี่ยน
เดี๋ยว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 ใจเย็น
ข้าง
อ้าว เปลี่ยนข้างแล้ว
พอถูกด่าเนี่ยโหยทำดีเลยเนี่ย
เตรียมตัวนะ
อ่าเดี๋ยวไปท่าต่อไป
อ้าว ดึง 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 อึ๊บ ฮึบ
สงสัยเป็นความเคยชินน่ะต้องมีเสียงผัว
ไปเปลี่ยนข้าง
อ้าวมา
ด้านข้างนะอย่างนี้นะ
เออ ฮึบ ฮึบ อ่ะยังไง ยังไง
อ่าเร็วหน่อย
มีชายตามองด้วย
speed เดี๋ยวไม่พอไม่สวย
อ้าว
อ่า
อ้าวไป ไปเร็ว เออ
หัวมองแล้วหัวมองแล้วแล้วด้านข้าง
เออ ไม่ ด้านข้างเลย
โมออกค่ะ
ถอยเหยเก็บเก็บมั่ง
ต้องด้านข้างอย่าโมออกค่ะ
อ้าว อ้าวสลับไปไปข้างหลัง
ทำไมเวลาเป็นคุณแม่
เฮ้ยทำไมมันขาวเงี้ย
เวลาเป็นคุณแม่แล้วไม่ค่อยจะห่วงเนื้อห่วงตัวเท่าไหร่
อ่าอีกข้าง
อ้าวไปเตรียมตัว
ข้างหนึ่ง
อ้าวดึง ดึง มองด้านข้างไหม เออด้านข้างเลยนะคะ
อ่าดู
โค้ชก็จะขาววอกไปหน่อยนะ อ้าวอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วย
สนุกไหมสนุกไหมได้พุงได้เอวเลยนะ
เพิ่ม เพิ่ม
คุณพี่ชุติมาจันหอมปกป้องโค้ชเมียครับบอกว่าโค้ชผัวอย่าว่าโค้ชเมียนะครับ
ใช่ <laughs> ทีมเมียก็มาจ้า อ้าวโอเคมา
หนึ่งสองแตะ หนึ่งสองแตะ
แตะ
หนึ่งสองแตะ
แตะ แตะ
แตะ
เขาให้ยกเข่า
แตะ
แตะ อย่ายุ่งค่ะอีหัวไม่อยู่ในเฟรมอย่าอย่ายุ่งค่ะ
อ้าวแตะแล้วก็แตะ
อ่ะ
เฮ้ย
วู้
เฮ้ย
ได้พุงจริงๆนะ
อ้าว
สุดยอดเลย
ทำ ทำท่าให้มันดัดจริตหน่อยทำท่าเรียบร้อยเกินไป
วู้ วู้
ทำไมอะ
วู้
ฟังผัวบ่น
ไป อ่ะขึ้น
ผัวบ่นบ้านนี้นะคะ อุ้ยมันวอกมากเลยอะขาวเวอร์อะ
มา
อ้าวอีกข้างหนึ่ง เฮ้ยเตะ
ไป
เตะ
ใครยกสูงได้ยกนะ
เตะ
ใครไม่ไหวก็เตี้ยๆพอ
อย่าเตะเพื่อนนะ
วู้
อ้าว
ไป ไป
สิบวิเร็ว
ไป วู้
มันขาวอ่ะ
ใครได้นะ วู้ไปเลย
เออ
กล้องพี่เก๋น่าจะมามัวไม่ยอมเช็ดหน้ากล้องเนี่ย
จริงเหรอเกี่ยวเหรอ
อ่ะป๊าป๊าเช็ดไป
บ้าเหรอ อ้าวมา
นี่ถ้าอย่างนี้นะคะแล้วก็ไปวู้
อ่ะ ไปแตะ
เวียงไป
แตะ
เวียง
เออ
แตะนะคะ ถ้าวูชอบนะคะ
อ่ะไป
วู้ เวียงได้เยอะๆเวียงเลย
อ่ะ อ่ะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เออ
คุณพี่พักสพรบอกว่าดูจากแอฟริกาใต้ค่ะไปทำ
พิมมา โอ้
โอ้
ขอบคุณนะค
มาไกล
ไปทำมาหากินอะไรที่นั่นเหรอครับ
ะ
มาไกลเลย
แอฟริกา แอฟริกาใต้กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อ้าวพอแล้ว
อ่าต่อ
ต่อไปอีกข้างหนึ่งแล้วกันนะ
ค่ะ
อีกข้างหนึ่งนะคะอ้าว ไป บิด ไป เหมือนท่าฟันต้นไม้เลย
ฟันฟัน
เอ้าอย่าฟันเราดิ
ฟันตูดอีเพื่อนเก๋ไปแล้วค่ะ
อ้าว เพิ่ม สิบวิ อ้าวไปเร็ว
คุณพี่สมพรบอกว่าสวยมากค่ะหุ่นดีมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮิบ เฮิบ อ้าวเรียบร้อย
มา
คนใหม่หน่อยคนใหม่
มา
คนใหม่เข้ามากดห้าให้หน่อยนะครับรายงานตัวนิดนึง
สลับเข่าสลับอ่ะสลับไป
กดห้าหน่อยนะ
ฮึบ
ของโค้ชเก๋ด้วย
ฮึบ
ใครเข้ามาครั้งแรกกดห้าให้นิดนึง
ใครคนใหม่กดเก้าให้ด้วย เฮ้ยเอ้าเร็ว
กดห้าหรือกดเก้ากดมาเถอะเออ
เร็ว กดสักอย่าง
มาเก่งหน้าท้องนะอย่าลืมเก่งหน้าท้องนะขอหัวใจรัวๆหน่อยค่ะ
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ
อ้าว เตรียมตัวเปลี่ยนท่า
มา
คุณพาลินกดมาแล้วนะครับแล้วก็คุณเปมิกากดห้ามาด้วยนะครับ
อ่ะ อ้าวบิดท่านี้บิดง่ายๆ
บิดซ้ายบิดขวา
ขวาซ้ายขวาแบบนี้เลย ฮึบ
โห รู้สึกได้เอวเลยเนี่ย
เออ รู้สึกหายเมื่อยเลย
ได้เอวด้านข้างเลย
ฮึบ วันนี้ลดพุงแบบสี่สิบบวกอ่ะ
ห่วงยางด้านข้างออกแน่นอนนะคะ
ฮึบ
วันนี้
ฮึบ
คุณจุฬารัตน์บอกว่าชอบมากเลย
ฮึบ อ้าวมา
ชอบมากกว่าไลค์กับอีหัวไหมคะพิมพ์มาหน่อยค่ะ
ชอบไลค์กว่าชอบไลค์กว่าไลค์กับผัวไหมคะ
อ้าวเบรก
อ่าอ่านคอมเมนต์ค่ะ
เบรกเบรกเบรก
ขอดื่มน้ำนิดนึง
มันจะจ้าจ้าหน่อย
ของ ของพี่เก๋น่าจะมีปัญหาเรื่อง
เออสัญญาณ
กล้อง
ขอบคุณนะคะ
เช็ค
ขอบคุณคุณจุฬารัตน์ค่ะ
ดีขึ้นไหมก็ยัง
แล้วก็คุณพัชรากดห้ามา
สวัสดีค่ะทุกๆคน โอ้
ลองเช็คดู
อ้าว
อ่ะต่อ วันนี้อาจจะไม่ได้ค่อยอ่านคอมเมนต์ เยอะนะคะเพราะว่า อยากให้ได้ทุกคนได้คุณค่าเอาอีหัว พังแล้วค่ะพังแล้วค่ะ
อ้าว เตรียมตัวนะคะท่าต่อไปอ้าว bicycle crunch นะคะไป ฮู้ เฮิบ เฮิบ อ้าวยกเข่า
ยกค่ะหมุนตัวด้วยนะ
เฮิบเฮิบ
หมุนตัวด้วย
อ้าว ฮู้ ไปเรื่อยๆใกล้แล้ว อ้าว อ้าวโอเค
วู
เตรียมตัว้เตรียมตัวท่าต่อไปดู
เต็มตัวถ้าต่อไปชูมืออย่างนี้นะคะ
ดูท่าก่อน
มา
อ่า
เตะสูงได้เตะเลย
หันข้างบ้างหันข้างบ้าง
อ้าว เฮิบ เฮิบ อ้าว โหมีทั้งด้านหน้าด้านข้างให้ดู
มาอย่าเพิ่งหมดพลัง
เอ๊บ
เหงื่อออก
เอ๊บ
ซิกๆเลยนะคะตอนนี้
ไป
สนุกไหมคะ
เหงื่อมาเหงื่อมา
พุงพุง burn แน่เลย
อ้าว สิบวิค่ะสิบวิฮึบ ฮึบ ฮึบ
พุง burn สุดๆอย่าลืมกดแชร์ไว้นะเป็นลดพุงนะคะ
อ้าว โอเคสลับ
มา
อ่าต่อไปเป็นข้างซ้ายบ้างนะคะข้างซ้ายบ้าง เตรียมตัวนะ
ค่ะ
ไป ฮึบ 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 อ้าว มา ไหวไหม ไหวไหม มาเลย ฮึบ เหนื่อยไหมคนไทย
ไม่ค่ะ
ไม่เหนื่อย
แต่เหงื่อท่วมมากเลยค่ะตอนนี้
แต่เหงื่อนี่มาแล้วนะคะ
เหงื่อไปถึงก้นแล้วค่ะ
เหงื่อมาแล้ว อ้าว เร็ว
มีมีคนมีคนคิดถึงโค้ชแจ็คมั่งไหมครับ
โอเค อ้อนอีกแล้ว
ทางนี้นะ
อ่ะเตรียมตัว
วุบ แตะมือเท้าเซลวุบ
อึ๊บ แตะ
แตะ
อึ๊บ แตะ
อ่าวุบ
สลับด้าน
แตะล่าง ขึ้นบนแตะล่างค่ะขึ้นบนแตะล่างนะคะทันกันไหม
แตะ อึ๊บ
มาเลยเร่งสปีดหน่อย
อ้าว อึ๊บ
มา วู้
ฉันถามมันไม่มีใครตอบฉันเลยอ่ะสงสัยว่าเขาไม่สนใจฉันกันแล้วเนี่ย
เอาให้มันรู้ซะมั่ง
อ้าว
อีกทีหนึ่งสุดท้ายแล้วโห
อึ๊บ อ้าว
เบิร์นสุดๆเลยวันนี้อ่า
สุดๆเลย อ้าวต่อไป ท่าต่อไปง่าย แค่ยกเข่า แค่ยกเข่าเองเตรียมตัว ไป เฮ้ย เป็นไงเหมือนไปออกไปชมสวน ชมสวน ฮึบ
เร็วเร็วหน่อยเพื่อน
อ้าว
เออ
อ้าว
อ้าว
ฉันจะไปชมสวน
เออชมสวน
ชมสวนเพื่อนใส่จะต้องรีบตลอด
พี่เก๋ตกขอบพี่เก๋
อ้าว อ้าวมา มาฮึบ ฮึบ ฮึบเร็ว
คือเนี่ยปัญหาของเนี่ยรุ่นเนี้ยคือเขามองไม่เห็นหรอกเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย
อ้าว ว้าฉันมองเห็น
เถิบมาสิตกขอบแล้ว
อ้าวเตรียมตัว
อ่า นี่นะคะ หนึ่งไอ้คนละข้างเมื่อกี้หนึ่ง
สมองสมองอะไม่
แตะ
ไม่ใช่
ดีอะ
อย่างงี้ท่าอย่างงี้แล้วอย่างงี้อ้าวอย่างงี้
เออ ไปไปลงไปข้างหลังไปไปไป สลับขึ้นมาไป เนี่ยดูดิผัวไม่อยู่ยังถูกผัวด่าได้เนี่ย
อ้าวเตรียมตัว ฮึบแค่นี้เอง นี่
มันง่ายไปเลยงง
โอ้ยทุย
อ๋อ
มันง่ายไปเลยงงค่ะ
ทุย ขอทุยดังๆหน่อย
โอ้ยตายตาย ฮึบ นี่ให้มันรู้บ้างนี่เราทำอะไรลดพุงวัยสี่สิบบวก มันก็ท่าง่ายๆแบบนี้แหละ
เนี่ย เนี่ยเป็นข้อพิสูจน์เลยนะพี่เก๋ไม่มาเนี่ยอีเมียก็ทำไม่ได้
ใครใคร
เอา
ใครถามเธอ
ไปเชิญ
ฉันจะพูดไม่มีใครห้ามฉันได้หรอก
เชิญ
ท่านี้นะคะแล้วก็
อ่า
พุก
อันนี้แหละเหมาะกับโค้ชทรายเลยตีเข่าตีเข่า
มาเลย อีผัวคุณมากเออ
เอาเร็ว
เออ
เฮ้ย
เอออีผัวคุณมาก
ตอนนี้นะตั้งแต่ฉันด่าเธอเนี่ยนะยอดวิวขึ้นเลยนะ
เฮ้ย
อีผัว
เฮ้ยเฮ้ย
ตีเขามันเลย
ตีเข่าตีเข่าไม่ชอบ อ้าวอ้าว อ้าวเดี๋ยวไปอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวไปอีกข้างหนึ่งนะ ฮึบ ฮึบ ฮึ
เอออ่าไอ้ข้าง
บไปอีกข้าง อ้าวเจ็บตัว ไปเฮ้ย เฮ้ย ฮู้ฮู้ ฮึบ
ไป
เฮ้ย อ้าว มา อ๊บ ชอบว่ะท่าเนี้ย อ่ะ
นึกว่าเป็นอีผัวเว้ย
มา เออ
ฉันอนุญาตให้นึกว่าเป็นอีแจ็คเว้ย อีเจ๊แจ็ค
อ้าวเจ๊แจ็คเรียบด่วน มา เฮ้ย เฮ้ย เร็วเฮ้ย อ้าวโอเคต่อไปท่าต่อไป
อย่างนี้เลยง่ายๆ หมุน
ง่าย
กลับมา
ง่าย
เกรงแขนกับเกรงหน้าท้องไว้
เก่งหน้าท้องเก่งหน้าท้องด้วยเอิบ เอิบ ไป อ้าว ฮู้ ฮู้ เอิบ
ตามจังหวะเพลงเลย
อ้าว
หมุนเยอะๆหน่อยใส่กางเกงให้มันเรียบร้อยหน่อย
ใครอ่ะ นี่นี่ยังไม่เรียบร้อยอีกจะให้ใส่จงกระเบนเหรอ
อีผัวมันพูดไปคนเดียวไม่มีใครพูดหรอก
อ๋อ ตกใจ อ้าว
มาหมุนเก่งกลางลำตัวนะคะได้เอวได้พุง
เฮ้ย วู
ใครอ้ยากพุงลีนๆสวยๆแบบโค้ชจัดเลย
วู้ อ้าว เป็นท่า
มา
โอ้ยท่านี้ก็ง่ายว่ะ ท่านี้นะคะชูแขนขึ้นนะคะเตรียมตัวนะคะ อ้าวไป ไป วู้ วู้ ยกเข่ายกเข่าไม่ต้องยกขา ยกเข่าพอ
อ้าวยกเข่าพอ
เออยกเข่าพอ ง่ายไป
บอกแล้วมันง่ายเกิน
ง่ายไปคนใส่ยังงง
งงตลอดไม่มีอันไหนที่เขาไม่งงหรอก
อีผัวเป็นไรบ้างเลยเนี่ย
มา อ้าว วู
อ้า
้
วชูมือยกเข่า
เฮ้
อ่าสลับข้างกันนะคะ
อ้าว วู้โอเค เรียบร้อยแล้ว